สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ วันนี้มีงานสอนยืดดัดวอลลุ่มนะคะ ผู้เรียนนะคะพี่ก๊อฟมาจากบ้านเข้านะคะ จังหวัดชัยภูมินี่เองค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ วันนี้นะคะทำการสอนยืดดัดนะคะ การเรียนนะคะจะเรียนแบบตัวต่อตัวนะคะ 1 วันได้นางแบบ 1 ท่านค่ะ สอนตั้งแต่ขั้นตอนการวิเคราะห์เส้นผมตัดแต่งทรงผมนะคะ การลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นค่ะ ขั้นตอนการบำรุงการม้วนลอนการเลือกแกนให้เหมาะสมกับสภาพเส้นผมนะคะ การดัดผมเสียยังไง การบำรุงยังไงนะคะ สอนหมดทุกขั้นตอนเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาเรียนนะคะ ร้านกิ๊กตั้งอยู่ที่บ้านวังวัดนะคะ ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิค่ะ เริ่มเรียนตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้านะคะของแบรนด์ชิฟวี่และ3บวกนะคะ จะบอกเลยว่าแบรนด์นี้นะคะกลิ่นหอมไม่เหม็นเคมีเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะทำเสร็จนะคะ สามารถสระผมได้เลยมัดได้เลยติดกิ๊บได้เลยไม่ต้องรอหลายวันนะคะ สินค้าอยู่ในตะกร้าสามารถกดเลือกดูได้เลยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ งานดัดผมที่ร้านนะคะ จะเป่าแห้งจบงานทุกเคสเลย จะไม่มีการไดมือไดฟาร่าหรือรีดหรือใช้เครื่องม้วนลอนช่วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้ด้วยนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอดเลยค่ะ หรือเข้าไปชมคลิปวิดีโอเต็มนะคะ ในแอปสีแดงได้นะคะ ขั้นตอนการทำมีให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานผู้เรียนกันเลยนะคะ